เทพชยพุทธังพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิ
อนุโมทนาบุญนำกันค่ะ
ธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิ
พิธีเปิดปากถ้ำ
สังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ
ที่บ้านน้องแพนสาวชุดแดง
อิทธิฤทธิฤทธังอิทธิประสิทธิพระวันตุ
พิธีบวงสรวงเปิดปากถ้ำที่บ้านน้องแพนค่ะ
เม
สาธุบุญนำกันค่ะ
อิติปิโส ภควา10 นิ้วของข้าพระเจ้าจะยอยกขึ้นนมัสการ
ปู่นาค พ่อพราหมณ์เจ้า
ต่อคุณพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระศรีรัตนตรัยแก่พระครูอุปัชฌายะอาจารย์เดชะบรมโพธิสมภารมาอยู่เหนือเกศเกล้าเกศา
สาธุสาธุ
ของข้าพระเจ้าผู้จัดตั้งนมัสการข้าจะขออัญเชิญพระพุทธองค์โปรดทรงประสูติพระวินัยพระอภิธรรมกรรมฐานพระธรรมมูล
สาธุสาธุสาธุบุญนำกันค่ะ
84,000 พระธรรมขันธ์และพระปิฎกอันไตรข้าจะขอเชิญพระเตมีไมพระเจ้าฟ้ามหาชนกพระโมสถและพระพุทธสิหิงค์ข้าจะขออัญเชิญพระอินทร์พระพรหมพระยมการพระโมคคัลลาธิยานพระสารีบุตรข้าจะขออัญเชิญพระกกุสันโธพระโกนาคมโนภกสโปปโคปโนปสังกยมุนี
พิธีเปิดปากถ้ำที่วัดป่าภูฮวกค่ะ
พระอริยโคตมะข้าจะขอเชิญพระปฐมพนาลอดยอดพระตัณหังอัตตะอรหันตังสัมมาสัมพุทธญาณ
ที่บวงสรวงเปิดปากถ้ำ ที่วัดป่าภูฮวกบ้านน้องแพนค่ะ
ข้าจะขออัญเชิญพระสุวรรณสามปิตาเพชรอาจพระมุนีนาสัญญาพญาธรรมิกราชพระศรีอริยเมตี
ที่บ้าน โนนกกจานซิตี้อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ
ข้าจะขอเชิญพระมหาฤาษี 84,000 องค์เที่ยวจงกรมอยู่ในป่าหิมพานต์ข้าจะขอเชิญพระจันทกุมารประธานพุทธดาบส 80,000 พระองค์
ที่บวงสรวงเปิดปากถ้ำค่ะ
อันนั่งสมาธิภาวนาอยู่ในถ้ำคูหาสวรรค์ข้าจะขอเชิญพระไตรสรณคมพระสุวรรณเสนพระสุเมนราชพระธาตุเกศแก้วจุลมณี ข้าจะขอเชิญพระปัจเจกพุทธิท้าศรีสุรและพระนางสิริมหามายาอันเป็นพระบิดามารดาของพระองค์ทรงพระนามว่าสิทธัตถะและเป็นที่สุดข้าจะขอพระยามเทวทัตปราดดันตโกสินทร์ข้าจะขอเชิญพระมหามณีรัตนแก้วมรกตทรงปฏิมากรบวรสถิตพระศรีรัตนศาสนารามข้าจะขอเชิญหลวงพ่อโสธรวรารามมหาวิหารจากเชิงเทราข้าจะขอเชิญเอาหลวงพ่อพระพุทธชินราชประชมอนุอาจคูเมืองพิษณุโลกข้าจะขอเชิญหลวงพ่อพระสุขพระเสริมพระใสและหลวงพ่ออังเตือนคูเมืองคายข้าจะขอเชิญเอาหลวงพ่อนาคอันคูเมืองอุดรธานีต่อทัพเมืองบนเริ่มต้นด้วยท้าววิษณุกรรมจอมปราชญ์จอมวิเศษตลอดถึงองค์ปู่พญานาคศรีสุโธยาศรีปทุมมาปู่สัตนคราชปู่สัทธนาคปู่อันธราชปู่โชนคราชญาตินาคีตลอดถึงปู่พญานาคพุทธลินปู่นาคดำปู่นางคำทั้งหลาย
พิธีบวงสรวง ที่เปิด ปากถ้ำบวงสรวงเปิดปากถ้ำที่วัดป่าภูฮวก
จงแผ่กระแสอำนาจความสถิตเสด็จไปประธานพิธีนั้นเปิดถ้ำแห่งนี้ณวัดป่าภูหัว
บ้านโนนจานซิตี้อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ
อันมีเจ้าภาพประกอบบาสีบวงสรวง ในบวงสรวงในวันนี้ข้าพระเจ้าจะขอพิธีขอให้เกิดความสิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้
ที่บ้านน้องแพนค่ะ พิธีบวงสรวงเปิดปากถ้ำที่วัดป่าภูฮวก
ขอให้สำเร็จเรื่องดีอย่าได้มีอันตรายมาไปพันในเขตพระธรณีสารที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำพิธีกรรมตามแบบพิธีภาษาจารีโบราณข้อต่อถึงข้าพเจ้าทั้งหลายที่มาร่วมพิธีวันนี้ที่มาก็ดีไม่มาก็ดีที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ดีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ดีจงอยู่เกษมสำราญทุกอริยบททุกเมื่อเทอญสาธุ โอ นมัสกัง อรหัง วันทามิ ตาลิโล กัจฉนะ มหาโลก อิสิพุทธมนต์ พรหมณี วิสวามิตร มณีเทวา ครูอาจาริยัง มหาตมโยคี เอหิ เอหิ มะมะมา ข้าพเจ้าจะไหว้ครูเทวาที่ท่านทั้งหลาย ทรงประทานเวทมนต์มนต์คาถาอิสัพพัพพินาการและไสยศาสตร์ที่ประสิทธิ์ประสาทมา ลูกขอระลึกนึกถึงพระครูมุนีฤาษีผู้เรืองเวท ขอเชิญมาปกเกศเกศา วันนี้ข้าได้ทำพิธีเปิดถ้ำ ขอให้ครูบาฤาษีทั้งหมดทั้งสิ้น 84,000 องค์ อันทงพวกคนผู้เจนจบไตรเวท ผู้ครูเพชรฉลูกันและนักสิทธิวิทยา เพชรพยาธร ทั้งนักปราชญ์ราชเมธีโยคีชีปะขาว สารพัดวิชา ขอเชิญเสด็จมาอำนวยอวยพรให้ข้าพเจ้าวันนี้ได้ทำพิธีเปิดถ้ำ ซึ่งจะทำพิธีบวงสรวงอันยิ่งใหญ่ ขอให้สมมาตรปรารถนาสิ่งใด ขอให้เทพไทยบรรดาพรอันล้ำเลิศ ขอเชิญพรหมธาดา เทวราชผู้ที่สถิตวิมานมณเฑียรสวรรค์ ขออัญเชิญองค์พรหมา พรหมสัมปติ อภัสรพรหม ท้าวมหาพรหม สุทัสสา สุทัสสีพรหม พระอิศวร พระนารายณ์ ปู่ฤาษีนารอด ปู่ฤาษีนารายณ์ พระโยคีชีปะขาว พระครูเฒ่าเก่าก่อน ครูพักรักจำ บรมครูทั้งหลาย ตลอดถึงพระแม่ธรณี แม่พระเพิง แม่พระพาย แม่พระคงคา แม่พระโพธิ์ศพ ท้าวจตุรบาลทั้งสี่ทิศ พระเทวบาลทั้งแปดทิศ ข้าพเจ้าได้จะทำบายศรีรับรอง ซึ่งทำด้วยตองกล้วยตานี เสียบด้วยเข็มหมุด ขอให้สิ่งร้ายกลับกลายเป็นดี สัพพะเคราะห์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะสิ่งจัญไร อัปมงคล ขอให้พระครูบานาดลเป็นมงคลด้วยดี ตลอดถึงที่พระเสือเมือง พระสงฆ์เมือง พระหลักเมือง ดวงศักดิ์สิทธิ์วิญญาณน้อยใหญ่ ดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ปู่ย่าตายายผู้ที่ปกปักรักษาในเขตพระธรณีสารแห่งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายที่เอ่ยนามก็ดี ไม่ได้เอ่ยนามก็ดี จงมาประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดถึงเจ้าภาพบายศรีบูชาครูในวันนี้ ขอเชิญเทพพยดาอารักษ์ทรงเสด็จมาพิทักษ์รักษาสิ่งบายศรีอันเป็นมงคล ขอให้พูนผลบุญบารมีอธิการฤาษีให้แก่เจ้าภาพ ทำพิธีเปิดถ้ำในวันนี้ ทุกท่านทุกตนทุกคนก็ข้าเถิด สาธุ สาธุ สาธุ